สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB Channel วันนี้ตรงกับวันที่ 29 สิงหาคมใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ วันแห่งความโชคดีมีบอนสวยๆมาฝาก แต่ราคาวันนี้ครับ baby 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 จริง ๆ ครับวันนี้อ่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาดูทางด้าน <laughs> ยกทีละสองต้นเลยนะวันนี้ ดูเมืองใหม่นะครับ กระถางนี้เมืองใหม่ เป็นไม้ที่เป็นไม้จอมนะครับตัวนี้เมืองใหม่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นแห่งความสวยงามครับ240 บาทครับเมืองใหม่ ติดตามมาด้วยครับนั่นก็คือหลวงปู่ขาว ตัวนี้เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ขาวเป็นบอนกาบครับ240 บาทเอาแล้วคราวนี้พี่น้อง มากันทีละสองต้นสวยๆเลย นี่เป็นพรหมฤาษีครับพรหมฤาษี160 บาทครับพรหมฤาษี ติดตามมาด้วยครับพรหมพิมานพรหมพิมานครับ สวยๆของพรหมพิมานครับ220 บาทครับ มา เทราปาตีเทราปาตีครับสวยๆของเทราปาตี กระถางนี้โอ้สวยมากครับ น่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์นะ เทราปาตีครับกระถางนี้ครับ290 บาทครับ ติดตามมาด้วยครับ นี่คืออะไรครับรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าครับรวยล้นฟ้าแดงๆแป๊ดๆแบบนี้ครับ290 บาทครับ สวยๆสวยๆวันนี้สวยๆครับ เจ้าสาวครับเจ้าสาวเจ้าสาว ท่านใดไปเลี้ยงนอกตู้เอาออกแดดด้วยนะครับเจ้าสาวครับสวยๆของเจ้าสาวกระถางนี้ครับ260 บาทครับเจ้าสาวกระถางนี้ นี่เป็นไม้แปลกนะครับเป็นไม้แปลกไม้แปลก เป็นไม้แปลกที่ผมไม่รู้ชื่อนะครับ สวยมาก ไม้แปลกนะครับกระถางนี้ ยังไม่มีชื่อนะไม่รู้ FC น่าจะรู้นะครับว่าชื่ออะไรเนาะ เห็นแปลกๆครับก็เลยมาแบ่งปันครับกระถางนี้พิเศษนะครับวันนี้ สวยจริงๆครับ390 บาทครับ แม่ สวยๆแบบนี้ครับ มาดูทางด้านของ ศิลาเพชรศิลาเพชร กูรูมันจะเป็นอะไรนะ ที่เขาแผงไป รู้ไหมเขาชื่ออะไรที่แผงไป
เนื้อดวง
อ๋อเหนือดวงเหนือดวง เหนือดวงนี่จริงๆมาจากศิลาเพชรนะ เขาแผงไปจากศิลาเพชรนะครับพี่น้อง นี่เล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟัง เผลอๆนะครับ อาจจะแผงไปเป็นเหนือดวง เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ เอากระถางนี้พิเศษนะครับวันนี้พิเศษครับ290 บาทครับศิลาเพชร มาดูทางด้านของ มณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร240 บาทครับมณีล้อมเพชร มีลูกไม้ครับลูกไม้กระถางนี้มี3ต้นนะครับลูกไม้สายเลือดของณเมืองนนท์ครับเป็นสายเลือดของน้ำเมืองนนท์นะมี3ต้นครับ แบ่งปันกันไปครับ240 บาทครับ240 บาท ดูความสวยงามครับความสวยงาม นี่คือ
บัวสวรรค์
บัวสวรรค์บัวสวรรค์บัวสวรรค์นะครับหัวน่าจะใหญ่แล้ว บัวสวรรค์สวยๆแบบนี้ครับวันนี้แบ่งปันกันไป290 บาทครับ โชคล่ำซำโชคล่ำซำที่เขาว่าเหมือนอะไรนะ พาสเทลอะ พาสเทลก็มาจากโชคล่ำซำนี่แหละครับเอาแบ่งปันกันไปวันนี้ครับ260 บาทครับ โชคล่ำซำ แสนคำแมนครับแสนคำแมนครับพี่น้องสวยๆของแสนคำแมน280 บาทครับ นานๆจะมีเจ้าปอแก้วมาให้โชว์หน่อยนะครับหัวน่าจะใหญ่แล้วดูรากทะลุแล้ว เจ้าปอแก้วนะครับไม้ในตำนานหลักแสนนะครับเจ้าปอแก้ว สวยมากครับ แบ่งปันกันไปครับวันนี้ครับเจ้าปอแก้ว320 บาทครับ วันนี้ผมมี อะไรฮะ ดูครับ
เบญจรงค์น้ำทอง
เบญจรงค์น้ำทองเบญจรงค์น้ำทองนะ กระถางนี้ดูต้นเล็กครับ กระถางนี้มี3ต้นนะครับเบญจรงค์น้ำทอง260 บาทนะครับกระถางนี้260 บาท มีกระถางนี้มี1 2 3มี5ต้นมี6ต้นครับ กระถางนี้มี6ต้นนะครับ280 บาทครับ เอาละแบ่งปันก็แบ่งปันกันจริงๆครับวันนี้ กูรูนี่เป็นนางพญาป่ะ
สมีเงิน
รัศมีเงินครับรัศมีเงิน รัศมีเงินนะครับกระถางนี้ใหญ่สวยมาก รัศมีเงินครับ260 บาทครับ แล้วก็ติดตามมาด้วยทางด้านของ เศรษฐีสุพรรณครับเศรษฐีสุพรรณ เอาแบ่งปันกันไปหน้าชมพูแบบนี้ครับ240 บาท 0858824982 0858824982 สวัสดีครับ